Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับคนที่เกิดในวันพุธด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูดวงความรัก คนที่เกิดในวันพุธกันนะว่าความรักของคนที่เกิดในวันพุธเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ขอดูพลังงานของชาววันพุธนิดนึงนะ ชาววันพุธเป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ย มี The Empress มาเลย 5 ไม้เท้า อัศวินดาบนะคะ ช่วงนี้อารมณ์แปรปรวนนิดนึงนะ คนที่เกิดในวันพุธนะคะ อารมณ์ไม่ค่อยดี อารมณ์หงุดหงิด มีเรื่องให้เรารู้สึกว่าไม่สบายใจค่อนข้างที่จะเยอะ เกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงาน แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของคนรอบข้างบริวารที่เราต้องคอยดูแลนะคะ ครอบครัว คนรัก ญาติพี่น้องนะคะ หรือว่า เนี่ยค่ะ คนรอบข้างที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่ามันหงุดหงิดใจมากๆซะเหลือเกินนะ ไม่ว่าจะคุยกับใครเราจะรู้สึกว่าเหมือนเราใช้พลังงานเยอะกว่าปกติ มันมีความหงุดหงิดใจ มันทำให้คุณอารมณ์เสียง่ายนะ ในช่วงปักหลังเดือนกุมภาพันธ์นะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่เวลาที่เรารักใคร เวลาที่เราสายเปย์เราทุ่มเทเราก็เต็มที่ แต่ว่าช่วงเวลาไหนที่เรารู้สึกหงุดหงิดเราไม่พอใจ เราก็จะค่อนข้างจริงจังมากๆ แล้วก็พร้อมที่จะจบ พร้อมที่จะแตกหัก พร้อมที่จะมีปัญหาเลย ถ้าเราคิดว่าเราเนี่ยเต็มที่แล้วนะคะ มันจะเป็นบรรยากาศประมาณนี้นะเรามาดูคนโสดกันบ้างดีกว่าว่า ชาววันพุธ คนโสดเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย คนโสดยังมีความสุขนะคะ กับการใช้ชีวิตอยู่เลยนะ มีความสุขกับการใช้ชีวิต มีความสุขกับเพื่อนฝูง มีความสุขกับการที่ได้ออกไปรู้จักกับผู้คนมากมายนะคะ ยังมีความสุขแบบไปปาร์ตี้ ไปสังสรรค์ ออกงานสังคมนะคะ อยู่นะ แล้วก็ยังรู้สึกว่า มองไม่เห็นว่าใครที่เข้ามาแล้วมันจะศีลเสมอกัน มันจะ เข้ากันกับเราได้นะ มันเป็นความรู้สึกว่าในตอนนี้เนี่ยด้วยความที่ชาววันพุธคุณเองก็เริ่มจัดการชีวิตตัวเองได้ดีขึ้นนะคะ ความสมบูรณ์ ความเพียบพร้อม หน้าที่การงานต่างๆ คุณรู้สึกว่าคุณมีความลงตัวมากขึ้นนะ แล้วเราก็ทำให้ เราเองเนี่ย มีเขาเรียกว่าสเปคที่สูงขึ้น มีความต้องการที่สูงขึ้น ต้องการใครสักคนที่เข้ากันได้เหมาะสม แล้วก็เข้ามาเพื่อที่จะพัฒนา ชีวิตเราให้ไปในทิศทางที่ดี เข้ามาเป็นเพื่อนคู่คิด เข้ามาเป็นแรงผลักดันมากกว่าจะต้องไปเจอกับความสัมพันธ์ที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นทุกข์ใจ คือคุณต้องการกำลังใจที่ดีเนี่ยค่ะ ต้องการพลังงานบวกที่เข้ามาเติมเต็ม ให้เรามีแรงขับเคลื่อนไปข้างหน้านะ เนี่ยเห็นไหมแต่คุณยังไม่มีโอกาสได้ไปไหน แบบไปเจอกับใคร มีคนเข้ามาจีบนะใครที่ออกไปงานเลี้ยงไปงานสังสรรค์งานปาร์ตี้นะคะหรือว่าการได้เข้าสังคมเนี่ยจะมีคนเข้ามาจีบคุณจะมีคนเข้ามาอยากรู้จักคุณแหละแต่ตัวคุณเองเนี่ยยังไม่ได้รู้สึกอยากที่จะเปิดใจให้ใครง่ายๆนะคนวันพุธ เนี่ย The Tower บางทีคนที่เข้ามาจีบคุณ คุณก็ปฏิเสธเขาไปแบบโป้งป้างเลยนะคะเป็นการปฏิเสธจนคนที่เข้ามาก็อาจจะเสียหลักก็ได้ทำให้เขาเองก็ไม่กล้าที่จะเข้าหาเกิดความเกรงใจเกิดขึ้นเนาะบวกกับในช่วงนี้เนี่ยด้วยความที่ตัวคุณเองดูมีความ friendly อัธยาศัยดีเรารู้จักกับคนเยอะแยะใช่ไหมมันก็ทำให้คนที่จะเข้ามาเนี่ยเขาก็จะเกิดความเกรงใจเขาไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีคนคุยหรือเปล่าเรามีเจ้าของอยู่แล้วไหมก็กลัวว่า จะเข้ามาแล้วจะผิดหวังจากคุณมันก็เป็นแบบนั้นด้วยเพราะฉะนั้นถ้าใครที่โสดอยู่อยากมีแฟนจริงๆในช่วงปักหลังกุมภาพันธ์นี้เนี่ยก็ต้องลองเปิดโอกาสให้กับตัวเองด้วยนะคะถ้าเรารู้สึกว่าโอเคแหละยังไม่ได้ตรงสเปคขนาดนั้น ก็ควรที่จะลองเปิดโอกาสในการคุยกันไปก่อนนะทดลองศึกษานิสัยใจคอกันไปก่อนอย่าเพิ่งไป ตัดสรุปบทว่าเราไม่ได้ชอบเขาเราไปต่อกันในสถานะอื่นไม่ได้ควรที่จะเป็นแต่เพื่อนกันก็พอบางคนเนี่ยมีคนมาจีบแต่คุณรู้สึกไม่ชอบคุณเลยบล็อกทิ้งไปเลยนะคะอย่างที่บอกไปเนี่ยอารมณ์มันไม่ค่อยดีอารมณ์มันหงุดหงิดง่ายหากรู้สึกว่าไม่พอใจหรือใครมาตามตื้อเยอะๆมางี่เง่าใส่มาเจาะแจ๊ะเนี่ยจบทันทีมันจะเป็นแบบนั้นไปนะชาววันพุธถ้าอยากมีแฟนโอเคแหละปักหลังกุมภาพันธ์ยังไม่สมหวังเพราะว่ายังอยู่ในช่วงของเราเองก็อารมณ์ไม่ค่อยดีด้วยแล้วเราก็ยังรู้สึกว่าเราไม่ถูกใจเขาก็ลองเปิดโอกาสให้เขาได้รู้จักคุณนิดนึงแล้วกันเนาะเผื่อว่าเดือนมีนา มันจะดีขึ้นนะคะคนเกิดวันพุธ เรามาดูกันต่อไปนะว่า แล้วคนมีคู่เนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างคะคนมีคู่คนมีแฟนนี่เดอะสตาร์เลยไม่ค่อยมีเวลาให้กันหรือเปล่า ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำงานเรามีปัญหากันมาก่อนหน้านี้ด้วยไหมแต่ไอ้ปัญหานั้นเนี่ยมันถูกนิ่งเงียบมันถูกเหมือนกับว่าไม่สนใจต่างคนก็ต่างไม่พูดแต่ก็เหมือนใช้ชีวิตปกติ แต่จริงๆเนี่ยมันยังคาอยู่ในใจมันยังปักอยู่ในหัวใจเราอยู่นะคะก็จะมีสถานการณ์ที่ ไอสถานการณ์ที่เรารู้สึกว่าเราไม่พอใจเนี่ยแหละอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่มันทำให้คุณรู้สึกไม่โอเคเนาะเรื่องเล็กมันก็อาจจะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเราเรื่องเล็กสำหรับเขาเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเราเรื่องใหญ่สำหรับเราเป็นเรื่องเล็กสำหรับเขาก็จะเป็นสถานการณ์ที่ ทำให้คุณรู้สึกไม่พอใจแหละเนาะ มันก็จะกลับมากระตุ้นให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าหนักใจอีกนะชาววันพุธในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปักหลังนี้เนี่ยจะทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดใจเกิดขึ้น รู้สึกไม่พอใจ รู้สึกหงุดหงิดใจ รู้สึกว่า เราเนี่ยจะต้องต่อสู้ เราจะต้องจบอย่างเดียวเลย มีโอกาสที่ มันจะเป็นการทะเลาะกันแบบจากเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องเดิมมาปะทุเป็นเรื่องใหม่ เป็นเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกไม่ไปต่อ ยังไงก็จะต้องเลิก ยังไงก็จะต้องจบ เลิกจบยุติความสัมพันธ์ ไม่โอเค ไม่แฮปปี้ ไม่อยากไปต่อนะ หลายๆคนก็อาจจะมีปัญหาเนี่ย เรื่องของบุคคลที่3 รักสามเศร้านะคะ เข้ามาทำให้ มันเป็นประเด็นอยู่แล้วน่ะ มันอยู่ในใจอยู่แล้วน่ะ ให้โอกาสแล้ว แต่ว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้มันอาจจะมาปะทุอีกครั้งหนึ่ง จนทำให้คุณรู้สึกว่า นะคะ ไม่โอเค ก็คือเลิกแยกย้ายต่างคนต่างอยู่ ถ้าอยู่กันต่อไปก็ต้องเป็นการฝืนอยู่เพื่อครอบครัว ฝืนอยู่เพื่อลูก หรือว่าทรัพย์สินมรดกที่มันยังจัดสรรไม่ได้ในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ในปัญหาเรื่องบุคคลที่3เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นมือที่3อย่างเดียวเนาะ เรื่องของครอบครัวเขาครอบครัวเรานะคะ เรื่องของเพื่อนฝูงติดเพื่อนติดฝูง ไอ้ปัญหาเก่าประเด็นเก่าก็ยังไม่เคลียร์นะ แล้วก็อุตส่าห์ไม่พูดแล้วนะ กลับมาอีกอ่ะ มันจะเป็นสถานการณ์แบบประมาณนั้นน่ะนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ละกันเนาะ เพราะว่าถ้าเราจะใช้อารมณ์ในการตัดสินใจมันก็คือจบเลิก แต่ในอนาคตนะคะ เราอาจจะเลิกกันปลายกุมภามีนาก็กลับมาคืนดีกันด้วยความมีเยื่อใยด้วยความผูกพันใดๆก็ตามมันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะ อ่ะ เรามาดูสำหรับความรักของคนที่ ไม่ชัดเจนกันบ้างไหม ความรักคนไม่ชัดเจนเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ หลายคนอาจจะคุยกับคนทางไกลนะ รักต่างวัย รักที่มีระยะห่างที่มันเป็นความแตกต่างกันมากๆ ฐานะหน้าที่การงานครอบครัวเราครอบครัวเขาที่มันต่างกันมากๆเลย คนที่เป็นต่างชาติต่างวัฒนธรรมก็เป็นไปได้เนาะ หรือคุยกับคนที่อยู่ในชาวราศีเมษนะคะ ลัคนาราศีเมษนะ คนในเครื่องแบบข้าราชการ คนที่เป็นเจ้าของกิจการ คนที่เขาดูมีอีโก้นิดนึงก็เป็นไปได้เนาะ The Moon เนี่ย ในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้ ตัวคุณเองก็ยังจะมีความรู้สึกว่าไม่สบายใจ กระวนกระวายใจ รู้สึกว่าไม่โอเค รู้สึกว่า เหมือนกับมันเป็นความ The Moon นะคะ คาดการณ์ไม่ได้เลยว่า ความรู้สึกในแต่ละวันมันจะเป็นอย่างไรเนาะ มี The High Priestess ด้วย ราชินีพระจันทร์มาอีก ยิ่งหนักกันไปใหญ่เลย อารมณ์จะอ่อนไหวง่ายมากนะ ชาววันพุธ อารมณ์อ่อนไหว อารมณ์น้อยใจ อารมณ์ที่เรารู้สึกว่าเราไม่ไหวแล้ว เราอยากหยุด เราไม่อยากคุยแบบนี้ต่อไป มันเป็นเหมือนการคุยกันแบบ มีความลับๆล่อๆมีความซ่อนเร้นดูเขาเองก็เหมือนมีความซับซ้อนไม่ยอมเปิดตัวกับเราสักทีแล้วก็ยังดูไม่มีความพยายามที่จะทำอะไรบางอย่างให้มันดีไปกว่าที่เป็นอยู่นะคะมันก็จะทำให้คุณเนี่ยนะอัศวินไม้เท้าเนี่ยรู้สึกว่าหรือเราควรที่จะตัดสินใจ บอกเขาไปเลยว่าเราต้องการอะไร บอกเขาในที่นี้คือบอกในเรื่องราวที่ว่าเรารู้สึกดีกับเขานะเรารู้สึกว่าเราอยากจะไปต่อเรารู้สึกเราไม่สบายใจแบบนี้เลยอยากไปเจออยากใช้เวลาดีๆร่วมกันอยากให้มันมีความชัดเจนมากกว่านี้ไม่ชอบความไม่สบายใจแบบนี้และเราก็ไม่สามารถที่จะมีความอดทนกับความไม่ชัดเจนนี้ได้ต่อไป นะคะมันจะไม่มีความอดทนนะในช่วงเดือน กุมภาพันธ์นะคะปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้แล้วก็มีอีกหนึ่งสถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันก็คือเราจะไปบอกจบเขาทันทีเลยเรารู้สึกว่าเราไม่ไหวกับความไม่ชัดเจนเราไม่ไหวกับการที่เราไม่เป็นตัวของตัวเองเรามีความไม่สบายใจเนาะ The Moon เป็นความทุกข์ใจมากๆเลย เราทำตัวไม่ถูกเราเหมือนกับว่าไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเราต้องแสดงออกแบบไหนนะคะความรู้สึกกับการกระทำที่มันสวนทางกันกับการแสดงออกของเราด้วยเนี่ยซึ่งมันทำให้เราเหนื่อยมากกับการใช้พลังงานที่จะรู้จักกับคนคนนี้ต่อไปนะคะมันก็จะทำให้คุณเองเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวกับความไม่ชัดเจนแล้วต้องทำอะไรสักอย่าง เพราะฉะนั้นก็ประเมินสถานการณ์ดีๆด้วยละกันเนาะคนที่เกิดในวันพุธเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะโอเคค่ะวันนี้ก็ขอบคุณในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้หากชอบนะในการอ่านไพ่หรือว่าชอบในการทำนายยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะคะเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วยละกันนะคะใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็สามารถที่จะติดต่อกันเข้ามาได้นะคะเพราะว่าการดูดวงส่วนตัวมานั้นจะมีความละเอียดและมีความแม่นยำมากกว่าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ